เราจะมาสอนสนุชาหัดขับรถกันนะครับผม นี่ไปเลย ครับผมนี่กำลังตีวงเข้ามานะครับผม จะยังไงครับเนี่ยโห เหมือนจะห่างมากนะครับรอบนี้โอ้โห รอบนี้เหมือนจะห่างไปหน่อยนะครับ พอห่างแล้วมันจะแก้ลำลำบากนะครับทีนี้โอ้โห ขวาขวา <laughs> จะเอาล้อเขาไปคู่ทำไมฟุตบาทอ่ะ